คนที่มีแฟน ถ้าวันหนึ่งคุณห่างเหินกัน แล้วมีอีกคนเข้ามาทำดีกับคุณ มาเอาอกเอาใจทำให้รู้สึกว่าเขารักคุณมากกว่าแฟนของคุณ จนบางครั้งคุณลืมแฟนของคุณไปเลย พอวันหนึ่งคุณก็ตัดสินใจเลิกกับแฟน เพราะคิดว่าคนใหม่คือคนที่ใช่และดีกว่า อยากบอกว่า คนใหม่ที่เข้าหาคุณเขาต้องทำดีกับคุณเป็นพิเศษอยู่แล้ว แม้แต่ตายแทนเขาก็ต้องบอกว่าทำได้ ลองคิดนะ คุณจะเอาคนที่พูดดีกับคุณเพียงไม่กี่คำ ทำดีกับคุณไม่กี่วันมาตัดสินว่าเขาดีกว่าแฟนของคุณไม่ได้หรอก การที่คุณเห็นเรื่องดีๆของคนใหม่ ไม่ได้แปลว่าเขาดีเลิศ และที่คุณจะทิ้งแฟนไปหาคนใหม่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนดี แม้แฟนคุณยังอยู่ข้างๆ คิดเพิ่มอีกนิดนะคนที่ยังอยู่กับคุณในวันที่คุณทำตัวไม่ดี ก็คงไม่มีใครรักคุณเท่าเขาอีกแล้วล่ะ เว้นแต่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตไม่ใช่ความรัก ที่มา ฮีลใจ